โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับแล้วก็ผมเบสคุงเกมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบสคุงกันอีกแล้วนะฮะ กับ Minecraft Survival ของผมนะครับ ที่ผม โอ้โหเจอซอมบี้แล้วครับ แต่ทำไมกูวิ่งมาเมื่อกี้ไม่เจอวะ First I came just for This is a murder เจอไก่วะ เจอไก่จ้า What มันช้างโหลดผิดแน่เลยทีเดียว โอ้ย มันเป็นไรวะโอ้ช่างมันช่างมันช่างมันครับไอ้ที่ผมทำเมื่อกี้ก็คือ F3A ครับก็คือการ reload map ใหม่นะแบบ ถ้าแบบ map ไม่โหลดอะไรแบบนี้กด F3 กด F3A ได้เลยครับ กด F3 กับตัว A ครับ พร้อมกันเลย นะฮะ ซึ่ง จะ เหรอ ไม่เคยกระตุกขนาดนี้มาก่อน ว้า ปรับทำการความเข้าใจกับเกมไหมครับหน่อย นี่น้อง คนนึงบอกว่าพี่เล่นเกมอื่นได้บ้าง ก็พยายามจะเล่นอยู่นะครับ แต่พออัดแล้ว คือมันหลุดนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วย นะครับเดี๋ยว ไซโฟมีไซแอนนี่ครับ ฟิส ฮอปชีพหายแล้วเธอ ลงไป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 อย่างนี้กู คือตอนแรกครับ ขอนะ จะเกิดอะไร โอเคเดี๋ยวว่างนะ ขออนุญาตนะ เพราะว่าผมเป็นแอดมินเซิร์ฟเวอร์นะฮะ คือผมเคยเป็นแอดมินอยู่เมื่อก่อนนะฮะ ตอนนี้ไม่นะฮะ โอ้โห เมื่อก่อนเคยเป็นแอดมินฮะ ก็ตอนนี้ยังเป็นอยู่นะ แต่ว่า มีคนบอกว่ามีคน คือฟูต้นนี้ผมก็ยังเป็นแอดมินอยู่นะ แต่ว่า คือไม่ได้ทำหน้าที่แอดมินแล้ว คือทำหน้าที่ของ โอ้โห เสียงมาเต็มเลย มาอย่างแรก <laughs> เสียงนี่แบบมาเต็มเลยครับ เสียงนี่มาเต็ม พี่ใช้ดีแท้อะไรครับ คือผมใช้ดีแท้อยู่ตอนนี้ จีไม่ดีแท้ ผมเคยบอกว่า ผมใช้ดีเถื่อนใช่ไหมครับผมเปลี่ยนมาใช้ดีแท้แล้วครับ
นี่แม่สมุดนี้นี่พี่ขอยืมก่อนได้ไหม
อ่าฮะ ได้
สมุดนี้นะ
อ๋อได้พอไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอ้ไอเด็กซอมบี้ โอ้ เฮ้ยไม่ติดไฟวะ โอ้ย ไม่ติดไฟไว้เด็กซอมบี้เอ้ย คือผมใช้ดีแท้ครับ คือผมลงคลิปจากดีแท้กับคุณโฟโต้นะเพราะว่าคือเล่นกับใครไม่เล่นนะมาเล่นกับผมไหมครับไอคุณโฟโต้คือเพื่อนผมนี่แหละครับ โฟโต้มันแบบ แบบไลค์ผมทุกมิตทุกคลิปครับผมก็อ่ะ ยิ่งกวนใจผมอยู่ อาจจะหน้าบ้านโต
ว้าวสวยจังเลย
สวยจังอ่ะ มีคนบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ซูมได้พี่ลงหมดหรือเปล่า คือเป็นหมวดนั่นแหละครับหมวดที่ทำให้เกมลื่นเรื่อง Optifine ครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงภายในภาคหน้านะครับ texture pack อะไร Beautiful ครับ Beautiful texture pack Beautiful ครับ Beautiful 36ครับ มีน้องคนนึงบอกว่าพี่ผมใช้ Bandicam ล่ะมันโหลดไม่ได้ไวรัสแล้วประเดก กระตุกเลยครับ คือน้องครับ น้อง <laughs> คือเครื่องนั้น เป็น
ผมไม่ได้สายฟัง
เครื่องที่พี่อะไรหรือเปล่าครับเห็นพี่โหลด พี่ไม่ติดไวรัสเลยครับขนาด คือเครื่องผมมีแอนตี้ไวรัสอยู่นะ แต่ว่า มีการป้องกันแอนตี้ไวรัสอยู่นะ
เย็น
ช่างมันแต่ลอยๆอย่างนั้นแหละ
เจ๊
พอนี้ผมจะย้ายถิ่นนะ
ตอนไหนอ่ะ
ถิ่นมันเล็กนะ เซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าเซิร์ฟเวอร์ครับเซิร์ฟไม่เล่นเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าไม่ได้เล่นเซิร์ฟเวอร์ครับ
พี่ไป ไปฝากหน้าสถานีรถไฟอ่ะมันไม่ใช่แล้ว
คือเล่นอยู่ ตอนนี้ คือเล่นสดเลยเล่นสดเลยทุยไม่ได้เล่นสด ไปเล่นเต็มคลิปเลยครับแบบเต็มคลิปเลย นะครับเต็มคลิปแบบเป๊ะๆเลย What the fuck
เร็วๆแม่มันจะไปแล้วเดี๋ยวค่ำ
อีกแล้วก็ถือว่าแพ้ครีใช้ตัวเต็มหรือเปล่าครับ
เรียนแม่สอนยา
ไฟ for the whole ไม่ถึง
สองคน
นะครับ
หัวมุมมั้ย
นะครับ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 อะไรอะ
หัวมุมมั้ย สอง
โอคอสเตอร์น่าจะมาตอน 1.8 นะฮะ
สองห่อ
เดี๋ยวนะ คือ game mode คือผมเคยเป็นแอดมินเซิร์ฟเวอร์ครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ ถ้าใครเป็นถ้าใครเป็นแฟนคลับผมนะ ผมชิบหายละอ๋อเจอละ เซิร์ฟเวอร์ผมชื่อว่า Rocker Gamer ครับ ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ของผมหรอกครับ
เผื่อน้องหิว
เป็นเซิร์ฟเวอร์ของพวกข้าครับ ของพวกเรานะฮะ พวกเราก็คือพวกชุมชน Rocker Game อะไรแบบนี้ ครับว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนสร้างIP จะไม่บอกก่อนนะครับ IP จะไม่บอกก่อน นะครับว้าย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 กระตุกว้าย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  ว้าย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  วูดมอนตี้สโตนอ๋อคือเวอร์ชันใหม่เนี่ยทั้งในตัวคอมทั้งในโทรศัพท์ทั้งในโทรศัพท์แล้วก็ในคอมเนี่ยมันจะมีหินแบบนี้ วางไว้อยู่นะครับ ซึ่ง แหลกวะ จับมาฮึบเฮ้ย ก็แหลกวะ แหลกสุดๆแล้ว frame rate ตกว่า
อ๋อนี่ไงวันนี้
เครียด frame rate ตก frame rate ตกเครียด พี่อัดคลิปใช้พี่ใช้อะไรอัดเกมครับ แฟบครับ แต่เวลาอัดหน้าจอแบบนี้ผมใช้ Bandicam นะครับ อ๋อผมจะบอกหนู Bandicam ผมอัดได้380ได้แล้ว ครับ ชิบหายดีจังวะ โอเคครับ ทำไมกินไม่ได้วะอ๋อลืมมากดค้างไม่ได้เล่นเกมนี้กันก็อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวได้ปะ จำได้ว่า F3 แล้วก็ B นะ F3 แล้วก็ B
เอานั่งเอเอาสาวอีกทำไปเลย
F3 นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อะไรก็คือ F3D ก็คือจะโชว์การแสดงแบบนี้ โหมด ผมชอบเรียกว่าโหมดเอฟเฟกต์นะ คือมันสวยดี พอดีว่า อดทนสู้สร้างตัว ฉันลูกเดอะฮักชิบหาย คือมันจะโกงเกินไปหรือเปล่าครับ คืออันนี้โหมดนี้มันชอบโกงครับโหมดอะไรเนี่ย โหมดเนี่ยมันโกงครับ มันจะ เหมือน คือ เหมือนเราเล่นก็เกมครับ แล้วเราก็ คือพี่บอก พี่ ชิบหาย โอ้คือมันโกงมาหรือเปล่าครับ บอกเลเวลอะไรแบบนี้เนี่ย เลเวล5แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว X5 อดทนสู้สร้างตัว
ใจเลยอะ
อดทนสู้สร้างตัวโอ้ frame rate ตกว่ะ frame rate ตกโอ้ย frame rate ตก frame rate ตก เก็บ พี่ ลักจุกลักจุกโอ้โห วินาทีชีวิต frame rate เลยหนึ่งโห เดี๋ยวได้ไข่มาทำอะไรได้
ผู้ช่วยแชร์
frame rate อย่าตดเลยนะ
แม่เป็นมานั้น มันมีนะแม่ลูกสาวมันเป็น
ระหว่างนี้ก็กินเนื้อซอมบี้รอไปก่อนยำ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  เดี๋ยวแป๊บนึงมันขึ้นเลยวะ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง โอเคเนี่ย เนื้อที่ของผมแบบ ไอ้ อะ โอเคเมกะเฮิรตซ์ 2.50 เมกะเฮิรตซ์นะ ขี้คานจุง เผาแล้วได้อีก เผาแล้วซอมบี้ได้ไหม เผาไม่ได้อะไรได้เผาได้บ้าง ไม่ กระตุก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  พอแล้วไม่ได้เหรอ
มันเป็นความกัน
เผาไม่ได้
อืม
เผาไม่ได้เผาไม่ได้เผาไม่ได้
มันนอนเลยทำ ขึ้นมาพอ
เผาไม่ได้เผาไม่ได้เผาไม่ได้
ขึ้นมา พอพอกันมา
เผาไม่ได้
มันนอนก็ก็
แล้ว พัง ลับ
มันก็ตื่นเนาะ มันมาก็มันก็ตื่น ตื่นก็มันก็ตื่น มันนอนทำนึง
เผาไม่ได้
ข้าวอะไรอะไร
ทำไมเป็นอย่างนี้
ว่ามันอยากน้ำ
มันจะ กระตุกอะไรอย่างนี้
มันทำมันก็
โอเคโอเคโอ้โหโอ้โห
เออตีที่เรา เอามาที่เราเมื่อตัวนี่เลยมาเอามาที่ตี 12ก็ว่ามันมันเลย
ว้า อ๋อคือ ผมจะมาบอกกันก็คือ
เออเราก็ว่า
ผมเนี่ยได้ไหมครับ
ตอน
วันจันทร์ถึงศุกร์นี้จะทำคลิป3คลิปนะวันละ3คลิปเลยนะครับส่วน วันเสาร์ครับ ลงคลิปแจกผู้โชคดีครับ
เออ เปลี่ยนของมันปรับของได้
ขออนุญาต
อืม
คือ วันเสาร์เนี่ยจะลงคลิปแจกผู้โชคดีนะ
อืม
ส่วนวันนั้นที่ live stream นะครับ แต่คนอาจจะรู้ว่า live stream คืออะไรฝากบอกด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้เลย <laughs> เราเลย live stream ก็คือการถ่ายทอดสดนะครับ กระตุก
ไอ้ของนี้
กระตุก อย่ากระตุกเลยนะ
อันนี้มันไปตอนก็ตา มันว่ามันก็ไปต้องหาที่พัก เรื่องปรับของ
คือมัน what the fuck
ว่า
มันเป็นไรฮะกระตุกอย่างแรง
มันที่ชอบเป็น
อะกระจายอ่ะ
มันแต่ว่าตั้งแต่เขียนมันมักไม่ทัน ร่าง
เจ้าทานเจ้าทาน เป็นคนไม่เอาทาน
อืม
เจ้าทาน กระตุกเลย
เขียนเขียนไม่ค่อย อืม พอแต่ว่ามันติดไป พันกว่าบาทอะไปพันกว่าบาทคนนะ เดี๋ยวที่ได้พันกว่าบาทแต่ว่าคือมันเอาไปกลับมันกับไปกลับมันทำที่พันแปดมันไปกลับ
กระตุกว่ะ
พันคนนะ อืม
พี่ไม่ใช่ของเหล็กพี่ไม่ใช่ของเหล็กละ
ได้
คือไม่อะไม่ชอบใช้ครับ
พอเราตั้งตอนสองเนี่ยตอนสองเนี่ยมันคือ
เดี๋ยว
ไปรอ
โอ้ห้องลับห้องลับ
ไปคนเดียว ถ้าไปคนเดียวว่าคนมา2,000 กว่าบาทเอ๊ะไปกลับ เออเดี๋ยวไปรถทัวร์มันว่าง อืม ถ้าไปคนเดียวได้
กระตุกเลย
ไม่ต้องเสีย
โอเค จบคลิปแค่นี้นะ
เออ
เดี๋ยวเราไปจบที่บ้านกันบ้านเขาเรียกว่าบ้านนะเรียกกระท่อมแล้วกันไปจบที่กระท่อมกันนะ
เดี๋ยวกลับมาเที่ยวถูกต้อง